เป็นคลิปอะที่เขาถ่ายเอาไว้อะเปิดให้ฟังนะ ได้ยินเสียงนะ เต้นขึ้นมาเลย
หมายถึงชีพจรเต้นขึ้นมา
ชีพจรเต้นขึ้นมาเลย แล้วก็อมยิ้มนิดๆแล้วน้ำตาไหล คือเขาไม่รู้สึกตัวนะ แต่ว่าเขารับรู้ได้นะครับ รับรู้ได้แต่คงพูดอะไรไม่ไหวแล้ว
แล้ววันนี้ก็เชื่อว่า
นะครับ
เชื่อว่า
นะ วันนี้เขาจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วย
พี่เมฆ พี่เมฆ
นะครับ
ก็อาจจะมารับรู้
แน่นอน
อยู่นะตรงนี้
ไม่รู้เดินอยู่โต๊ะไหนละตอนนี้คุณวินัยไกรบุตรเนี่ยผมว่าเดินอยู่ในเนี้ยเขาชอบดูคอนเสิร์ต
ใช่ แล้วก็อาจจะอยู่กับผู้จัดคนแรก
นะฮะ พี่
ที่รับเขาเข้าในการแสดง
พี่ไก่ พี่ไก่ประสาทมืด แล้วเรื่องนั้นนะเป็นเป็นละครลึกลับด้วยนะฮะวินัยไกรบุตรบอกว่าผู้จัดคนนี้แหละเป็นคนปั้นผมสร้างผมขึ้นมาให้อยู่ในวงการนี้
เอ๊ะผมจะเล่าดีไหมเนาะ
เล่าเรื่องอะไร
ว่ามีการรับรู้อย่างเมื่อเช้าเลยแหละ
ฮะ
อ่าสดสดร้อนๆ
ครับ
แล้วเอาเอาเอาสั้นๆว่าวันนี้ผมเชื่อว่าพี่เมฆอยู่แถวเนี้ยไม่อยู่ตรงไหนก็ตรงนึงอ่ะยืนอยู่หลังเวทีหน้าเวทียืนดูพวกเรายืนดูพลังใจจากพวกเราทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้ผมเชื่อนั้นอย่างนั้นนะครับ
ครับ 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 เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นเอาละ
ครับ แล้วตอนนี้กำลังจะรอภูมิใจลูกชายตัวเองอยู่ด้วย
ใช่แล้วช่วงนี้นะศิลปินที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่น้องมาร์คคนเดียว
ครับ
นะมีอีกหนึ่งท่านก็คือน้องเค้กกีรติรัตน์ชะเอม
คือน้องเค้ก ครับ
น้องเค้กเนี่ยเป็นลูกสาวคนสวยของคุณวรพจน์ชะเอม
ครับ
ดารานักแสดงชื่อดัง
ครับผม
นะน้องน้องพรตเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเรียกว่าต้องติดตามผลงานของเขา
ครับ
แล้วไม่น่าเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยสวยมากแล้วร้องเพลงเก่งมากอยากจะอยากจะโชว์เลยอยากจะเห็นให้ทุกคนได้เห็นเลยวันนี้นะพี่ไก่พี่ไก่ครับโอ้โห
ดูน้องเค้กเลยนะครับพี่
ลูกน้องพจน์เนี่ยเก่งมากแล้วสวยมากด้วย
สวยจริงๆนะครับน้องอายุสิบเก้า
นะ เนี่ยช่วงนี้ ใช่
แล้วร้องเพลงเก่งมากด้วยเดี๋ยวพี่ไก่ดูไว้เลยนะครับจองไว้เลยนะครับหรือผู้จัดคนอื่นหรือใครก็ได้นะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วเห็นแววของน้องนะครับพี่ไก่ไปเป็นละครน้องไปเป็นนักร้องในในค่ายอื่นได้เลย
ครับผม ไม่พี่ไก่เนี่ยเป็นผู้จัดที่น่ารักไม่ใช่แต่พี่เมฆนะเล่นละครพี่ไก่ผมนี่ก็พี่ไก่หลายเรื่องแม้แต่พี่โดเอง
ครับ ครับ
ทรายสีเพลิง
ครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นละครที่เล่นยากที่สุดในชีวิตครับ
ทำไมฮะ
เป็นตัวบุรีครับอ่า
เป็นอะไรนะ
อ่ะคุณคุณลองทำให้ได้นะครับ
เล่นเป็นบุหรี่
พี่บุรีอ่ะคุณลองทำให้ได้นะบุคลิกนี้
ครับ
สุขุมนุ่มลึกอ่า
ไปแล้วไม่มีเวลาวันนี้ศิลปินเยอะมากเมื่อกี้โจอี้บอยโทรมาบอกพี่ผมจะร้องเพลงด้วยบอกได้เลยใจเย็นงั้นเราคุยกันเยอะไม่ได้แล้ว
ครับ โอเค
เดี๋ยวเรื่องบุหรี่ไว้คุยทีหลังพี่
ได้ครับถ้างั้น
เดี๋ยวให้ศิลปินร้องก่อนช่วงนี้นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับน้องมาร์คพงพลไกรบุตรและ
น้องเค้กกิรติ
น้องเค้กกีรติรัตน์ชะเอ
ชะเอมครับ
ม
ไม่รู้จะจำ หรือได้แค่ยกแลเข้าแค่แค่ก็ไม่กล้ารักเธอจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ที่ถือเคียวตัดหญ้า มหาลัยวัวชนว่าทำเด็กแล้ววัว นั้นหวันไหว เธอมองมาแต่ละทีทั้งที่บัดสีก้มหน้าไม่ไหว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนโรใจอยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า ไอ้มันเด็กหัดใหญ่ลีลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว ก็รู้ตัวรักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน เลี้ยงวัว ซาหัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ลีลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านเธอไม่เจียมตัว ก็รู้ตัวรักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้าน สถานจากบ้านมาหาหกปีเรียนอะไรคนดี ถึงจบยากเย็นจริงหนอ มีคนไปเห็นแม่เนื้อเย็นแถวอตก นั่งอยู่เย็นช่างขยันมันเพียร สองยามไม่ยอมเลิกลา ถูกความหวั่นไหว ล็อกเราใจให้มาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา เหมือนมีดกรีดกลางหัวของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้โชคดีนะเรา แม่นักศึกษา จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องได้เข้า พี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน ขอให้เกรดดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก สิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกยาว จำเอาไว้จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องได้เข้า สอนสู่ดื่มเหล้า เข้าผับกับพวงผู้ชาย ไม่กล้าได้ ยังอยู่ใจมันเจ็บหักใจนี่ละแค่เด็กตามบ้านที่ไม่แต่งตัว ก็รู้ตัวรักเธอเท่าไหร่แค่เด็กบ้านรักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็ไปไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้าน สถานจากบ้านมาหาอกพี่เรียนอะไรคนดี ถึงตกยากเย็นคงก็ยังเรียนช่างขยันมันเพียร สองยามไม่ยอมเลิกลา ถูกความหวั่นไหวลบเราเหมือนมีดกรีดกลางหัว ขอให้เกรดดีนะเรา พักใจอีกยาว จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องได้เข้า พี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวผู้ชายเธอ ไม่สอบวันใด ขอให้ จำเอาไว้ว่าไม่ไกลที่น้องได้เข้า พี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะตายใจ จำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องได้เข้า สอน